ไม่ว่าจะไปที่ไหนเราก็จะมีคลิปมาฝาก FC เสมอนะคะ เรามีเหตุที่จะต้องให้มากาลกาตา โดยเร่งด่วนนะคะ เลยมาแวะที่นี่ ตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับ Victoria Garden นะคะ กาลกาตา สนามนี้เรียกว่าเมดานปาร์ค เห็นไหมคะ ก็จะมีคนมาเดินเล่น เยอะเลย พ่อบ้านไปเห็น ร้านนี้นะคะ ขายยำข้าวพอง แต่วันนี้เราจะไม่สั่งยำข้าวพอง เราจะสั่งเป็น papdi chaat ก็คือยำแป้งกรอบ และแน่นอนว่า ใครที่ดูคลิปของแม่หญิง จะได้รู้หมดแล้วเขาใส่อะไรบ้าง อาหารอินเดียข้างทาง เขาใส่อะไรกันบ้าง ใส่อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยแม่หญิงบอกหมดนะคะว่ามีอะไรบ้าง และไม่มั่วด้วย เพราะจะทำกินเองก็ทำได้ อันนี้เขากำลังยำไส้นะคะ ก็จะเป็นมันฝรั่งต้ม หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ผักนะคะ ก็คือ หอมซอยแล้วก็ผักชี ถามว่าใส่มะเขือเทศไหม ใส่ด้วยนะคะ ตามด้วยพริกเขียว เพื่อความเผ็ด ถามว่าทำไมคนอินเดียถึงกินแต่พริกเขียว พริกเขียวกินแล้วจะไม่แสบท้องนะคะ ไม่เหมือนพริกแดง ที่ระคายเคือง กระเพาะนะคะ ตามด้วยผงยี่หร่า อาหารประเภทยำนี้ขาดผงยี่หร่าไม่ได้นะคะ พริกป่นนะคะ ตามชอบ ชัดมาซาล่า ตัวนี้ค่ะ นางเอก ปาปรี ตัวนี้นะคะ ที่เรียกว่าปาปรี แป้งกรอบ โรยด้วย ผงยี่หร่ากับพริกป่น ชาร์ตมาซาล่าเหมือนเดิม เขากำลังจะตัก มิทาชัตนี่ก็คือน้ำจิ้มหวานใส่ พ่อบ้านบอกไม่เอา แล้วก็เอาไอ้ที่ยามาราดลงไปบนแป้งกรอบนะคะ ท็อปปิ้งด้วยเซลหมี่กรอบ และถั่วลิสงคั่ว ผักชีแล้วก็หัวหอม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รสชาติก็จะ เค็มเปรี้ยวหวาน
papdi chaat.
แบบยำอะค่ะ แต่ไม่ต้องใส่ชูรส ราคาจานละ 40 รูปีหรือ 16 บาทนะคะ